วันนี้พี่ติ๊กมีปลาช่อนนาตัวเบ้อเร่อเลย พี่ติ๊กว่าจะต้มยำเอาหัวต้มยำแล้วก็เอาตัวแกง มาทำปลากันเนาะ
นี่ก็มาเตรียมคั่วพริกแห้ง ตะไคร้ ทุบๆซะหน่อย ตะไคร้พี่ติ๊กปลูกเอง ทุบแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆ ข่า แบ่งครึ่งซะหน่อย แข็งมาก ทุบพอแตก หั่นเป็นชิ้นๆ หอมแดง บุบๆหน่อย พี่ติ๊กใช้ประมาณสิบกว่าหัว ใบมะกรูด แล้วแต่ชอบ มีต้นเองใส่เท่าไหร่ก็ได้เนาะ พริกจินดาแดง ทุบพอแตก พริกขั่ว เราก็มาโขลกหยาบๆ ตั้งน้ำเดือดแล้วพี่ติ๊กก็จะใส่ มะขามเปียกลงไปก่อน แล้วก็เครื่องต้มยำทั้งหมด ใส่ลงไปเลย ปรุงด้วยเกลือ น้ำปลา เดือด น้ำเดือดดีแล้วก็เอาหัวปลาใส่ลงไปเลย พี่ติ๊กใช้หัวปลาต้มยำ หัวล้วนๆ ส่วนตัวเก็บเอาไว้แกงอีกอย่าง แกงเผ็ด นี่พุงปลาเนี่ย พุงปลาเบ้อเร่อเลย ล้างเอาขี้ออกเสร็จสรรพเรียบร้อย ปิดฝาให้เดือด เดือดเสร็จแล้วเราก็มาช้อนฟองเขาออกสักหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่พริกจินดาทุบ พริกขั่วที่โขลกเอาไว้ น้ำล้างครกเสียดาย ชิม โอเค ใส่ใบกะเพรา มีใบกะเพราก็ใส่ใบกะเพรา เสร็จแล้วก็ยกลง บีบมะนาวใส่สักลูกหนึ่ง พี่ติ๊กใส่ลูก เสร็จแล้วจ้า ต้มยำหัวปลาช่อน พุงปลาใหญ่ๆ